กลิ่นสนิมหวาน เรื่องเล่าสยองขวัญ เอาละครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตาม และคอมเมนต์+1หรือพิมพ์ว่าชอบฟังให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ นาทีมาถึงหมู่บ้านบ้านเขาหลวง ด้วยภารกิจสำรวจที่ดินที่ห่างไกลความเจริญ ที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องความเงียบสงัด
และความเชื่อเก่าแก่เกี่ยวกับกระสือ เขาไม่เชื่อเรื่องไร้สาระพวกนั้น จนกระทั่งเขาเริ่มได้กลิ่น กลิ่นนั้นมาพร้อมกับความชื้น มันไม่ใช่กลิ่นสาบของศพ หรือกลิ่นเน่าเหม็น แต่เป็นกลิ่นเฉพาะตัวที่ผสมผสานระหว่างโลหะขึ้นสนิม กับผลไม้สุกงอมจัด เป็นความหอมหวานที่เคลือบด้วยความขาวคั่งน่าสะอิดสะเอียน กลิ่นนี้ปรากฏขึ้นหลังเที่ยงคืนเสมอ และจะจางหายไปเมื่อไก่ขัน มันเริ่มจากนอกหน้าต่าง ค่อยๆ คืบคลานเข้าสู่ห้องพักของเขาที่เช่าจากป้านวล หญิงชราตาฝ้าฟางที่ดูใจดีเกินไป นาทีเริ่มรู้สึกว่าผิวหนังเขามีความชื้นเหนียวๆตลอดเวลา โดยเฉพาะที่ท้องและหน้าอก เมื่อลูบไปแล้ว มือจะมีน้ำมันใสๆติดมาเล็กน้อย ป้านวลบอกว่าอาจเป็นเพราะอากาศชื้นจัดในป่า และให้เขาลองดื่มชาสมุนไพรรสฝาดเข้มทุกคืนก่อนนอน อาการหวาดระแวงเริ่มกัดกินเขา เขาตื่นกลางดึกบ่อยครั้ง ไม่ใช่เพราะฝันร้าย แต่เพราะได้ยินเสียง เสียงที่เขาไม่เคยนึกถึงมาก่อน มันไม่ใช่เสียงการโบยบินที่น่าเกรงขาม แต่มันคือเสียงการลาก เสียงเหนียวเหนียวหนืดหนืดคล้ายเนื้อสัตว์ขนาดใหญ่ถูกลากไปตามพื้นดินชื้นๆใต้ถุนบ้าน เสียงนั้นหยุดลงเสมอที่ใต้พื้นห้องนอนของเขาพอดี
คืนหนึ่ง นาทีทนไม่ไหว เขาจุดตะเกียงน้ำมันส่องดูใต้เตียง สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ร่องรอยเลือด แต่เป็นคราบน้ำมันใสๆจำนวนหนึ่งที่ยังไม่แห้งสนิท คราบนั้นมีเศษเนื้อเยื่อบางๆ คล้ายพังผืดติดอยู่ และแน่นอน กลิ่นสนิมหวานนั้นแรงจนแสบจมูก เขาตัดสินใจว่าป้านวลต้องเป็นตัวการแน่ ชาสมุนไพรนั้นอาจเป็นยาบำรุงหรือยาปลุกเสก เขาไม่ไว้ใจความใจดีที่มากเกินไปของเธอ เขาเตรียมมีดเหน็บและรอจนถึงเวลาที่กลิ่นเริ่มมา ตี 3นาทีได้ยินเสียงลากนั้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังกว่าเดิม มันกำลังเคลื่อนที่ออกห่างจากบ้านไปทางแปลงผักหลังบ้าน เสียงนั้นช้าและทรมาน ราวกับว่าสิ่งที่ถูกลากต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาล นาทีออกตามไป เขาไปถึงบริเวณหลุมขยะเปียกใกล้แปลงผัก กลิ่นสนิมหวานตีเข้าหน้าจนหายใจไม่ออก สิ่งที่เขาเห็นคือร่องรอยการลากที่ชัดเจนบนพื้นดินชื้นๆ และปลายทางของมันคือ
ประตูห้องของป้านวลที่เปิดแง้มอยู่ เขาผลักประตูเข้าไป
ห้องป้านวลว่างเปล่า มีเพียงเตียงไม้เก่าๆ และกลิ่นชาสมุนไพรที่ตีกับกลิ่นสนิมหวานอย่างรุนแรง แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียง มันไม่ใช่เสียงลากจากด้านนอกบ้านอีกต่อไป เสียงนั้นมาจากในห้องของเขาเอง เสียงเหนียวหนืดที่เขาเคยได้ยินใต้พื้น ตอนนี้มันดังมาจากข้างหลังบานประตูที่เขาเพิ่งเดินออกมา ความหวาดกลัวอันเย็นยะเยือกถาโถมใส่ นาทีวิ่งกลับไปที่ห้องของตัวเองอย่างไม่คิดชีวิต แต่ก่อนที่เขาจะทันได้ผลักประตูเข้าไป เขาหยุดชะงัก กลิ่นสนิมหวานนั้นไม่ได้มาจากในห้อง แต่มันมาจากมือของเขาเอง มือที่กุมมีดเหน็บแน่นจนชื้นเหงื่อ นาทีค่อยๆมองลงไปที่เสื้อของตัวเอง บริเวณหน้าอกเปียกชุ่มไปด้วยคราบน้ำมันใสๆ และพังผืดบางๆ คล้ายเศษเยื่อบุผนังช่องท้องที่เขาเคยเห็นใต้เตียง คราบนั้นซึมออกมาจากผิวหนังของเขาเอง ชาสมุนไพรของป้านวลไม่ได้ทำให้เขาปลอดภัย มันทำให้เขารอดจากการจำป้านวลรู้มาตลอดว่านาทีคือผู้ถือครองคนใหม่ และเธอกำลังทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เขาสามารถกลับเข้าสู่ร่างได้ทันเวลาก่อนรุ่งสาง นาทีเดินถอยหลังช้าๆ เสียงลากที่ดังมาจากในห้องของเขาค่อยๆแผ่วลง
มันหยุดแล้ว ร่างกายของเขาสมบูรณ์อีกครั้ง แต่เมื่อเขายืนอยู่หน้าประตูนั้น ด้วยมือที่เปื้อนคราบน้ำมันหวานคาว เขาก็จำได้ว่าป้านวลจากไปตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมาถึงหมู่บ้านนี้เสียอีก เธอทิ้งบ้านหลังนี้ไว้ให้เช่า พร้อมกับหม้อชาสมุนไพรที่ต้มไว้ไม่เคยหมด นาทีไม่ได้เป็นกระสือเพราะถูกส่งต่อ แต่เขาเป็นกระสือมาตั้งแต่แรก เพียงแต่ไม่รู้ตัว และการเดินทางมาที่บ้านเขาหลวงนี้คือการกลับบ้าน เขายืนตัวแข็งอยู่หน้าประตูห้องของตัวเอง ที่ซึ่งบางสิ่งบางอย่างเพิ่งกลับเข้าสู่ภายในร่างกายเขา เขาจ้องมองไปยังความมืดมิดภายนอก แล้วกลิ่นสนิมหวานก็เริ่มเข้มข้นขึ้นอีกครั้ง มันใกล้จะถึงเวลาของค่ำคืนต่อไปแล้ว ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหนก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้ และตอนนี้เราก็มีเรื่องเล่าผียาวๆใน YouTube พิมพ์ค้นหาว่า เรื่องเล่าสยองขวัญ x25 ก็จะเจอเลย รบกวนฝากติดตามอีกช่องทางกันได้